ถามมาเลยครับ ตอบทุกอย่างที่คุณถาม
เดี๋ยวจะพอ
จะอ่านข่าวอย่างเดียวอยากอ่านข่าวอย่างเดียว จุดประสงค์ของการมาครั้งนี้ต้องการอะไรครับ อยากไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ รู้ตั้งแต่ว่ามีแถวบ้านเราก็มีนะครับ
แต่อันนี้เป็นสาขา origi
Original
เผื่อไว้แค่ละไว้ในเข้าใจ
ครับผม อังกฤษก็ยังรักนะครับ
ไม่เข้าใจ
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะฮะ เคเบิล 93 ของชาวหาดใหญ่นะครับ สามารถกดไปที่หมายเลข 24 ครับ แล้วทุกคนจะได้พบกับ พี่แคนนะครับอ่านข่าวทุกช่วงเลยครับผม
ได้ตลอดเวลา แม้แต่ดูของตัวเองครับผม
นี่คือซ้อมจัดรายการกันเองเหรอลูก
เขาจะชอบมาแทรกแซงความสุขของทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หวาน
ใหญ่ พี่ร้องเพลง พี่ร้องเพลงถึงไทยก็ตะวัน
ขนมส้มเหรอ ส้มเหรอ คุณจอมของพี่ส้มใช่ไหมครับเนี่ย ของพี่ส้มใช่ไหม ดีนะ
มันเนี่ยสุดท้ายแล้ว
ส้มพูดสิ ส้มพูดสิคะ
เคเบิล 93
เคเบิล 93 หาดใหญ่หาดใหญ่
เคเบิล 93 หาดใหญ่นะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูช่องวันของเรานะครับกดไปที่หมายเลข
24
ครับผม
พร้อมพร้อมพร้อมนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
93
จอม ผมที่พี่ส้มพี่ส้มไม่ชื่อไม่
ยังไม่มา นะฮะ
ชอบเล่นคนเมื่อกี้ เป็นดีเป็นดีเป็นดี
ส่งกระแสถึงไทยหรือเปล่า
ครับผม
ส่งมาถึงไทย
พักผ่อนครับพักผ่อนนานๆครับ ครับผม
อันนั้นเริ่มเติมอยู่
รายการเดอะสตาร์
อ่า
รายการเดอะสตาร์
จอไม่ได้หรอ
ตอนนี้นะครับแฟนของนักร้อง
เอานี่เลย
สตาร์
ใช่
มาถึงแล้วนะ เราได้8คนเรียบร้อยแล้ว
ได้เรียบร้อยแล้ว
ก็จะเริ่ม เริ่มที่เป็นรุ่นพี่เดอะสตาร์
ครับ
เป็นที่
ว่าเดี๋ยวน้องๆออกจากบ้านน่าจะได้มา ก็
ทำไมเราคุยกันง่วงๆอย่างนี้ครับ
ไม่รออยู่เลยเดี๋ยวเขานับปุ๊บแล้วเราค่อยแบบ
ครับผมขอให้เป็นอย่างนั้นครับ ครับตัวกลางเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ ไม่เมื่อกี้ซื้อกาแฟมาแล้วแต่ว่าทิ้งไว้ในรถ
การซื้อมาไม่ได้ช่วยคุณเลยนะครับ
อะไร กาแฟไหม
ขอน้ำร้อนๆมาสักที
โอ้โห ตื่นกันทั้ง
ร้อน
พร้อมค่ะเดี๋ยวพอเรานับเข้ารายการปุ๊บจะตื่นทันที
ตอนนี้ เดี๋ยวเขาจะนับมาแล้วเดี๋ยวเขาจะส่ง
เอาจริงตามเลย
คนจัดก็จัดนะคนทำพังก็พังเรื่อย
ใครทำพัง
เออนั่นแหละ
แฟนคลับมาจาก
ครับ
อะไรวะ ลูกอม
กินตันเหรอ เธอ
น้องน้ำดาหวาน
อ๋อไม่ดีกว่า
ฟังเพลงอะไรฟัง
ครับ เพลงอะไรครับ
ขอสิ่งนั้นที่ละมุนเลย
ของน้องจากเดอะสตาร์
ท่านกำลังเข้าสู่บริการ
อย่าเดี๋ยวจับพี่
ผมพูดเลยว่าการร้องเพลงและท่าเต้นอย่างนั้นเนี่ยถ้าไม่รู้เข้าจริงเนี่ยไม่ได้
ครับผมมันต้อง
มาจากจิตวิญญาณ
มาจากข้างในครับ เอวนี่ปวดเลยครับ
เอวปวดเลย ถามว่ากี่เทคทำได้
นั้นก็เทคเดียวนะเทคเดียวผ่านเลยนะครับ
มาหลายเทคว่าเอวจะวางนะ
ครับผมปวดเอวครับกลับบ้านนี่ต้อง มาตะแคงครับ ต้องเปลี่ยนไปไหนครับอย่างนั้นแหละนะครับ ครับผม คุณซื้อไปก็จบแล้วครับไม่ต้องอะไรต่อจากนั้นก็ได้ครับ24ก็สบาย นะ
ช่วงนี้ได้การข่าว ไม่เขา
ข่าว เป็นข่าว อันนี้เมืองหาดใหญ่อะครับ กรุงเทพนะครับ ซัปโปโรเลยเหรอ ม่วงกับยิน